เวียดนามสะดุ้งโหยงหลังจากโคจรปะทะช้างศึกรอบตัดเชือกศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ร้อนระอุขึ้นมาทันทีนะครับสำหรับศึกบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ที่ทีมชาติไทยจะต้องโคจรมาพบกับคู่ปรับอย่างทีมชาติเวียดนามเร็วกว่ากำหนดในรอบรองชนะเลิศหลังจากที่ทัพดาวทองครับเอาชนะกัมพูชาไป สี่ศูนย์ แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอทำให้พวกเขาได้แชมป์กลุ่มเพราะว่าอินโดนีเซียก็อัดเอาชนะเสือเหลืองมาเลเซียได้เช่นเดียวกันนะครับทำให้ขุนพลอิเหนาผงาดคว้าแชมป์กลุ่ม บี ไปครองแล้วก็เวียดนามทำได้เป็นเพียงแค่พระรองก่อนที่จะโคจรมาพบกับทีมชาติไทย ซึ่งต้องบอกว่าสถิติของทีมชาติเวียดนามภายใต้การคุมทีมของปาร์คฮังซอ ทำผลงานได้ดีเสมอนะครับเมื่อเจอกับทัพช้างศึกโดยเฉพาะในสองเกมล่าสุดในศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ที่ทั้งสองทีมพบกันนะครับ แล้วก็ผลงานขันลงเอยด้วยการเสมอกันไปทั้งสองนัด ศูนย์ประตูต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามครับขุมกำลังของทีมชาติไทยในการเจอกับเวียดนามทั้งสองเกมต้องบอกว่าไม่ได้ฟูลทีมแต่อย่างใดนะครับแตกต่างจากครั้งนี้ที่ขุนพลตัวหลักอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นทางธีราทรบุญมาทันชนาธิปสงกสินหรือว่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดาขณะที่ขุมกำลังอื่นๆนะครับของทีมชาติไทยก็ เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงที่พีคแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลง rotation นักเตะกันได้แทบทุกตำแหน่งนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ทีมชาติไทยแกร่งทั่วแผ่นมากซึ่งทำให้ปาร์คฮังซอครับกุนซือของทีมชาติเวียดนามก็ออกอาการขวัญผวานะครับแล้วก็ยกย่องว่าทีมชาติไทย ที่พวกเขาจะเจอในเกมรอบรองชนะเลิศวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวแต่อย่างไรก็ตามครับปาร์คฮังซอก็บอกว่าพวกเขาพร้อมเสมอครับแล้วก็เตรียมทีมมาอย่างดีและหวังว่าจะเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้นะครับขณะที่มาโน่โพกิ้งเองก็พาทีมลงฝึกซ้อมกันตามปกตินะครับเป้าหมายของมาโน่มีอย่างเดียวก็คือพาทัพช้างศึกคว้าแชมป์ฟุตบอลรายการนี้ให้ได้นะครับแล้วก็ด้วยขุมกำลังและความมั่นใจที่กำลังเต็มเปี่ยมน่าจะทำให้ผลงานการเจอกับทีมชาติเวียดนามครั้งนี้สนุกเร้าใจและก็มีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะและก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ ส่วนข่าวคราวความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับโดยเฉพาะตลาดซื้อขายนักเตะนะครับตอนนี้ก็มีรายงานว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับหลังจากที่ทุ่มเงินกว่า สามสิบ ล้านบาทครับคว้าวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเพลย์เมเกอร์ตาปิดจากชลบุรี เอฟ ซี แล้วก็ดือกีทีมชาติไทยชุดใหญ่มาร่วมทีมตอนนี้พวกเขาเตรียมที่จะดึงผู้เล่นแนวรุกเข้ามาเสริมทีมอีกหนึ่งตำแหน่งซึ่งนักเตะคนนั้นก็คืออิซักฟานดี้ครับหัวหอกตัวทีมชาติสิงคโปร์ซึ่งเป็นน้องชายของอิริฟานฟานดี้ปราการหลังจอมแกร่งของพวกเขานั่นเองนะครับซึ่งฟานดี้ผู้น้องทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในศึกบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับที่ ลงแข่งขันอยู่ในขณะนี้ ซึ่งเขาก็เป็นตัวหลักของทัพลอดช่องครับ แล้วก็พาทีมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ จุดเด่นของนักเตะรายนี้ก็คือมีความแข็งแกร่ง และก็มีความเร็วนั่นเองนะครับ ก็จะเข้ามาเป็นหนึ่งในโควต้าอาเซียนในการแข่งขันเลกที่สองนะครับ คาดว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดจะมีการเปิดตัวนักเตะรายนี้หลังจบศึกบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับนั่นเองนะครับ เรียกว่าขุมกำลังแนวรุกของ บี จี ก็จะจัดจ้านเพิ่มไปอีกครับ หลังจากที่มีธีรศิลป์แดงดา ดิโก้ ลุยซานโต รวมไปถึงปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ แล้วก็ตัวทีเด็ดอย่างเจนรบสัมภาวดีอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับ ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะเช่นเดียวกันนะครับ เป็นข่าวของอดิศักดิ์ไกรษรครับกองหน้า เอ เค นายครับที่มีข่าวว่าอุระวะเรดไดมอนด์ครับบิ๊กทีมในฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นให้ความสนใจกระชากตัวไปร่วมทีมนะครับ โดยอุระวะเรดไดมอนด์ครับมีริคาโดโรดริเกสครับอดีตกุนซือราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี บีจี ปทุมยูไนเต็ด แล้วก็สุพรรณบุรี เอฟ ซี คุมทีมอยู่นะครับ ล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยเอ็มเพอเรอร์คัพมาครองได้สำเร็จ แล้วก็ตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มครับศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้อีกด้วยนะครับ ก็ต้องมาติดตามดูนะครับว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ ล่าสุดเมืองทองก็ได้ตั้งค่าหัวของอดิศักดิ์ไกรษรไว้ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับ หากว่าทีมอุระวะเรดไดมอนด์สนใจกระชากตัวอดิศักดิ์ไกรษรไปร่วมทีมจริงๆครับ เชื่อว่ากิเลนผยองพร้อมปล่อยตัวอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับ